หลังจาก การที่เราเท ฟุตติ้งเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากเทฟุตติ้งเสร็จเราก็จะมาทำการแกะแบบกันนะครับผมระหว่างที่เราแกะแบบนั้นเราจะต้องทำอะไรไปบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยว ผมจะพาไปดูกันนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจียวจ้าววันนี้ทุกคนผมจะพามาดู หลังจาก การที่เราเท ฟุตติ้งเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากเทฟุตติ้งเสร็จเราก็จะมาทำการแกะแบบกันนะครับผมระหว่างที่เราแกะแบบนั้นเราจะต้องทำอะไรไปบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยว ผมจะพาไปดูกันนะครับผมก็ อากาศร้อนมากเลยนะทุกคนแดดแจ๋ได้เช้าเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงนะครับผมแต่แดดนี่โอ้โหอย่างกระเที่ยง โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่า จะต้องทำอะไรบ้างนะครับผมหลังจากเทเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ทีมงานกำลัง ไล่แกะไล่รื้ออยู่นะครับผม นี่หลังหลังจากว่าหลังจากที่เรารื้อมาแล้วนะครับผมมันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็จะสมบูรณ์นะครับผม อ่าสมบูรณ์ดี ก็นี่กำลังรื้อนะครับผม ฟุตติ้งของเราก็จะเป็นอ่า แบบห้าสิบคูณห้าสิบนะครับเป็นแบบเหล็กนะทุกคนนี่ เป็นแบบเหล็กนะครับผมโอ๊ยโอ๊ย ก็ ก็การที่เราจะรื้อแบบนะครับผมเราต้องเอาไม้ค้ำยันแบบออกก่อนนี่ อันนี้จะเป็นไม้ค้ำยัน นี่ นี่นะครับผม ก็จะยันไว้สี่ด้านเลยนะครับผม ก็จะโยกโยกดึงออก ยันเพื่อไม่ให้แบบมันขยับนะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ยันแบบตอนเทอะแบบมันจะขยับได้ นี่ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบ kicker นะครับผมจะมี kicker อ่าระดับ ที่ต่างระดับกันนะครับผม นี่ ก็พอดึงไม้ออกเสร็จนะครับผมก็จะมีตัวหนอนล็อก สองฝั่งนะครับผมฝั่งละสี่ตัวนะครับผม หนอนไม่ใช่หนอนทาเขียวนะทุกคน <laughs> เป็นตัวหนอนเหล็กนะครับผมนี่ นี่นะครับผมเรียกตัวหนอนนะครับ ก็จะใส่ เนี่ยล็อกแบบไว้นะครับผมกันแบบแตกนะทุกคน นี่ พอรื้อออกมาก็จะสีสันสวยงามแบบนี้นะครับผม เรียบเนียน นี่ จี วาย ดีนะครับผม จะไม่มีปวกนะครับ นี่ ปวกคือยังไง ปวกก็คือ อ่า เวลาเราจี้ปูน เอาไว้จี้ปูนนะครับ มันแบบ จี้ไม่ทั่วหรือว่าไม่ได้จี้อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนปูนน้ำปูนนะครับ มันลงไปไม่เต็ม มันจะไม่เรียบแบบนี้ มันจะเป็นแบบว่าเป็นจุดๆๆเป็นรู เป็นเห็นเม็ดหินเม็ดอะไรอย่างเงี้ยครับผม อย่างนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าปวก นะครับผม ภาษาช่างจะเรียกว่าปวก <laughs> นะครับ ก็ จะประมาณนี้ ก็ อันนี้เราจะเททีละคู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นบ้านแฝด ก็เททีหนึ่งสองหลัง บาร์ ก็จะตีสองหลังเลยนะครับผม สองหลังคู่กันเลย ก็ พอ เรารื้อ เรารื้อเสร็จแล้วนะทุกคน หรือแบบเสร็จ ก็ จะมาเอา อ่า เขาเรียกอะไร ปอกเสานะครับผม ปอกเสาตัวบนเนี่ย ออก นู่นนะครับ กำลังเอาออกเลย ก็จะเอาออก นี่ ตัวนี้คือตัวที่เอาออกแล้วนะครับผม ส่วน อ่า พวกนู้นอ่ะ จะยังไม่ได้เอาออกนะ อ่า จะยังไม่ได้เอาออก ก็จะมีทุกหลุมนะครับผม ถามว่าใส่ไปแล้วเอาออกทำไม นะครับ ก็คือ อ่า ที่เราใส่ไปนะครับผม มันจะมีข้างล่าง ข้างล่างที่ตีนเสาเลยนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ตัวบนเนี่ย ที่เราเห็นอยู่เนี่ย อีกหนึ่งตัว เพื่อประคองให้มันเป็นเสาขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่ อ่า ใส่ประคองมาอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใส่ตัวบนด้วย ใส่แค่ล่างบน เอ้ย ใส่แค่ตัวล่างตัวเดียวอ่ะ มันก็จะ มันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะทุกคน มันก็จะเละ มันเสามันอาจจะล้มเบียดเข้าหากันหรืออะไรสักอย่างอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะไม่ได้ประมาณนี้ เลย เราเลยจำเป็นต้องใส่ แล้วถามว่าใส่แล้วเอาออกทำไม ก็เอาออกเพื่อ ที่เราจะวางคานนะครับผม เพราะว่า เวลาเราวางคานมันจะมีเหล็กหนวดนะครับ อ่า ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปวางคานก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผม ก็มันจะมีเหล็กหนวดโผล่ออกมาจากคานนะครับ สี่เส้นหกเส้นแล้วแต่คาน ซึ่งมันก็จะ เสียบเข้าไป นะครับ อ่า เสียบเข้าไป ฝั่งนู้นก็เสียบ ฝั่งนู้นก็เสียบเข้ามา ฝั่งนี้ก็เสียบเข้ามา ฝั่งนี้ก็เสียบเข้ามา ก็คือแบบว่า เหมือน ทำเสาไว้เป็นตัวตัวเชื่อมนะครับผม ก็จะประมาณนี้ อ่า ก็จะต้องไล่รื้อให้หมดนะครับผม อย่างแรกเลยคือรื้อแบบ อย่างที่สองคือ เอา อ่า ลูกปอกนะครับผม เอาลูกปอกออก แล้วก็ เอาลูกปอกออก แล้วทำอะไรต่อ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ครับทุกคน อ่า พอรื้อเสร็จขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาทิ้งดิ่งนะครับผม นี่ทิ้งดิ่ง แล้วก็จะ mark mark ไว้นะ เนี่ย ก็จะทิ้งดิ่งตามลายตามเอ็นนะครับผม นี่ ก็จะเป็นเอ็น เส้นที่หนึ่ง
เฮ้ย
แล้วก็เส้นที่สองจะมีสองลายนะครับผม จะเป็นจะเป็นกากบาทนะครับ เราก็จะทิ้งดิ่งไว้เพื่อ นะครับผม เพื่อเราจะดีดลายที่ หัว footing นะครับผม ก่อนจะวางคานเราต้องมีลายก่อน ถ้าเกิดว่า ไม่มีลายเราก็จะไม่จะไม่สามารถวางคานได้ ไอ้วางก็วางได้ แต่มันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผม นี่ ก็ทิ้งดิ่งก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วแต่ช่างแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับผมไม่ ไม่จำกัด ความสามารถของช่างแต่ละคน นะครับผมจะดิ่งยังไงก็ได้ ให้ให้ดิ่งแล้วมันตรงตำแหน่งนะครับผม
เปื่อย ใครวะแป๊บนึง
นี่ ซึ่งมันก็จะลำบากหน่อยเพราะว่า ทำงานกันหลายอย่างนะครับผม ไอคนดิ่งก็ต้องการเอ็นนิ่งๆ ไอพวกที่รื้อก็ โดนเอ็นนะครับผม ซึ่งเอ็นเอ็นมันจะขึง
ไอ้เปื่อยบอกแป๊บนึง
เอ็นมันจะขึงทั่วนะครับ ก็ มันจะลำบากหน่อยนะ ก็ต้องใช้ความสามารถนิดนึง ที่จริงอ่ะถ้าจะให้ดีนะครับผมต้อง ต้องดิ่งที่หลังหลังจากเขารื้อแบบเสร็จนะครับ หรือไม่ก็มาดิ่งก่อน ที่เขาจะรื้อแบบนะ เพราะว่า มัน จะทำให้เราดิ่งได้ไวขึ้น ถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันก็ ยุกยิกยุกยิกไปนะครับผม มันก็จะพาเราช้าพาเราลำบากด้วย
นี่รูไหนวะเนี่ยไอจอ
มันมัน มันนี่ไงฮะเนี่ยพี่
ไหนวะ นี่เหรอ
เนี่ย
พอดิ่งแล้วเราก็จะ mark mark ทิ้งไว้นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาตีลายที่หลังนะทุกคน ทุกคนพอหลังจากที่เรา ทำการรื้อแบบ หรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จนะครับผม แล้วก็รวมทั้ง ดิ่ง ไว้ทุกหลุมแล้วนะครับเราก็ จะทำการขนย้ายแบบออกรื้อบาร์นะครับผม หรือบาร์เนี่ยครับรอบรอบ รอบรอบๆแปลงเนี่ยอ่ารื้อออกให้หมดเลยนะครับผม แล้ว เราจะ ยังไม่ตีลายนะครับผมลายที่ว่าดิ่งไว้อะจะปล่อยไว้ก่อน จะรอ อ่าแมคโครนะครับผม รอแมคโครมา ขุดดินก่อน นะครับขุดดิน ไอดินพวกกองสูงๆเนี่ยเดี๋ยวแมคโครเขาจะมาปรับอีกทีนึงซึ่งมากบ อ่ากบลงในหลุมเนี่ยครับ กบในหลุมต่างๆแล้วก็ จะขุดแบบว่าอันไหนดินที่สูงกว่าก็จะขุดขุดขุดเป็นร่องคานด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าดินมันสูงกว่า footing เราไม่สามารถวางคานได้ นะครับ เราก็จะต้องมาขุดเองซึ่ง มันขุดไม่ไหวแล้วครับ ไอ้ขุดอะขุดได้แต่มันนานมากเพราะว่า มันเป็นดินเหนียวนะทุกคน เป็นดินเหนียว ก็ต้องให้แมคโครนะครับมาขุด มากบมาขุดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเคลียร์ให้เรียบร้อยให้เรียบแล้วเราถึงจะมาตีลาย นะครับ ก็ ลาย มันก็จะมี ก็ประมาณว่าจะตีเป็นกากบาทนะครับผม จะตีเป็นกากบาทแต่ไม่ใช่กากบาทที่เราดิ่งไว้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู สมมุติว่า เราดิ่งไว้ อ่า เราดิ่งไว้จะเป็น กากบาทนะครับผม เป็นกากบาท แล้วเราก็จะวัดออกไป ข้างละสิบเซน เพราะว่าคานมันยี่สิบเซนนะครับผมมันก็จะเป็นสองลาย สองเส้นวิ่งไปอย่างนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็จะวัด อ่าออกไปสิบไปทางนู้นสิบก็จะเป็นสองเส้น ซึ่งจะเป็นสี่เส้นทั้งหมดกากบาทนะครับผม ก็ เดี๋ยว วันที่ตีลายเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนะครับผม วันนี้ก็จะบอกคร่าวๆไว้ก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ ถือว่ารื้อออกมาแล้ว สวยงามนะครับผม นี่คนจี้วายคนจี้วายจี้วายแต่ตาเจ็บเฉย <laughs> จี้วายแต่ตาเจ็บ
ใหญ่
นี่ อันนี้ก็จะเป็น kicker นะทุกคน อ่า จะเป็น kicker
เนี่ยก็รู้เนี่ยไม่ต้องบอกแล้วมั้งเลย
เพราะว่า อ่า ระดับของ footing นะครับผม ซึ่งเขาจะออกแบบมาไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยต้องมาเสริม kicker นะครับผม kicker ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นก้อนๆปูนนะครับผม นี่ ก็แต่ละหลุมก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับผม จะเสริมแค่ไม่กี่หลุมนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เสริมทุกหลุม นี่ เป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ก็จะเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ส่วนมากนะครับผมจะเสริม อ่าเฉพาะหลุมที่ลดระดับนะครับ ที่ footing ลดระดับลงมานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ อ่าบริเวณทั่วไปก็จะเท่ากันหมดนะครับผมจะมีช่วง รู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าบ้านตรงลงรถนะครับ ตอนนี้ก็เจอปัญหานะครับผม นี่ ปัญหาคือเอาไม้เป๊กออกไม่ได้นะทุกคน ไม้ล็อกแบบ ถามว่าทำไมเอาออกไม่ได้ ก็ปูนนะครับผมมันไปอมไม้อยู่ <laughs> มันเลยออกลำบากนะทุกคน พอดีปูนมันล้นอ่าแบบ footing นะครับผมแล้วเราไม่ได้เกลี่ยออก นี่ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งเลยนะทุกคนที่ อ่าที่ต้องระวังนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่ามันล้นเราต้องเอาออกนะครับผม ต้องเอาออก ก็พวกนี้มันจะดินมันจะต่ำจะไม่มีรอยปูนล้นปูนอะไร นี่ หลุมนี้ก็ล้นนะครับผม แต่หลุมนี้เกลี่ยออก นี่ ดูล้นรอบเลย นี่ ก็จะออกยากเหมือนกันนะ ซึ่งเมื่อวานนี้ล้นเยอะมากเลย ก็คือมันจะอมตีนแบบเลยนะครับผม เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ขูดออกอะ่ะ เราไม่สามารถเอาแบบออกได้นะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันอมเยอะ หรือถ้าเกิดว่ามันอมไม่เยอะเท่าไหร่มันก็ออกได้ แต่ปัญหาคือมันจะออกยากนะครับผม ออกยากมาก และเราต้องอ่าเสียเวลามาทุบมาสกัดออกนะครับผม ก็เลยตัดปัญหาโดยการนี่เกลี่ยปูนออกให้หมดนะครับผม ก็หลุมอื่นจะไม่มีปัญหานะครับ หลุมอื่นก็จะไม่มีปัญหา ถามว่าทำไมถึงเทล้น ก็ มันมีหลายสาเหตุทุกคน บางที อ่าเทไป พ็อกเก็ตปิดไม่ได้ นะครับ มันก็เลยล้น บางทีเท เยอะเกินจี้วายมันก็ล้นนะครับผม นี่ นี่พอแกะปอกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่ นี่เราก็ เวลาเราค้ำยันเราจะค้ำสี่ด้านเลยนะครับ ก็จะตอกเอียงๆแบบนี้ นี่จะตอกเหมือนกันหมดเลยสี่สี่ด้านนะครับผม ก็คือแบบมันจะไม่สามารถขยับไปไหนได้เลย มันถามว่ามันจะไม่ขยับเลยสักนิดเลยเหรอ มันก็มีบ้างนะทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่ขยับเลยนะครับ มันก็มีบ้าง แต่นิดหน่อยแค่นั้นเอง มันจะไม่ขยับแบบว่าไปทีเป็นสองเซนสามเซนเป็นไปไม่ได้ถ้าอย่างนั้น นี่ มันจะขยับนิดๆหน่อยๆอาจจะเป็นเซนครึ่งเซนอะไรเงี้ยครับผม แต่ส่วนมากจะไม่ขยับนะครับ เพราะว่ามันจะตีขนาบไว้หมดเลย ฝั่งนู้นก็ดึงไว้ ฝั่งนี้ก็ยึดไว้ มันไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยนะครับ นี่ก็เหมือนกัน จะทุกหลุมตีเหมือนกันทุกหลุม แต่อยู่ที่ว่า อ่าตัวเป๊กอะตีลงไปมันจะยุบเยอะหรือยุบน้อยแค่นั้นเอง บางทีดินมันอ่อน มันก็อาจจะเกือบมิดเลยนะครับผม นี่อย่างหลุมนู้น นี่ ก็อาจจะ เกือบมิดนะครับผม ซึ่งไม้มันก็ตัดเท่าๆกันแหละ ประมาณเมตร เมตรห้าสิบ เมตรยี่สิบ เมตรห้าสิบนะครับผม แต่จังหวะบางทีเราไปเจอดินอ่อนๆเนี้ย มันก็จะ มิดเลย แต่แต่เจอจังหวะดินแข็งๆหน่อยก็เนี่ยดู เหลือยาว <laughs> โคตรยาวเลยทุกคน นี่ แล้วก็จะมีพวกหัวเข็มที่เราตัดล้มทิ้งไว้เดี๋ยว จะเอาออกทีหลังนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันก็ยังสภาพยังไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่ นะครับ นี่ ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ นี่ ก็จะไล่ดิ่งดิ่งทิ้งไว้ให้หมดทุกหลุมนะครับผม
เอาเบ็ดออกเลยพี่
ตอนนี้ เราก็อ่ารื้อกันจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โตใกล้จะเสร็จแล้วพี่หาหาหาได้ยังงนี่แล้ว
ใกล้ละ ก็ แบบก็จะสเปะสปะหน่อยนะครับผม เดี๋ยว พอรื้อเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเก็บอ่าทุกอย่างนะครับ มากองรวมกันไว้ที่เดียวนะครับผม น่าจะเป็นตรงนี้แหละ เพื่อที่จะ ไม่ให้ขวางแบ็คโฮนะครับผม อืม นี่เราก็จะดิ่งทิ้งไว้
เนี่ยดูตรงไหมเส้น
หมด ทุกหลุมเลยนะครับผม ดิ่ง แกะปอกนะครับผม หรือแบบ แล้วก็พอดิ่งเสร็จเดี๋ยวเราก็จะรื้อบาร์เป็นลำดับต่อไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การ รื้อแบบ footing นะครับผมหลังจากที่เราเท ได้แล้วนะครับหนึ่งวันเอ้ยไม่ใช่หนึ่งวันเทเมื่อวันตอนเย็นนะทุกคนตอนบ่ายๆนะครับผมก็ คืนหนึ่งคืนกว่าๆนะครับแล้วก็เช้ามาก็มารื้อดิ่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะรอแมคโครมาเกียร์ นะครับผมเป็นลำดับต่อไป แล้วก็เดี๋ยว หลังจากนี้นะผมจะต้องทำอะไรยังไงต่อเดี๋ยวผมจะทำถ่ายคลิปวิดีโอ ให้ดู อี พี ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ จะประมาณนี้ผมดีใจมากเลยนะครับผมที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ